เฮ้ยโชคดีเนาะดีแล้วอย่าไปมีเลยผัวน่ะ
ทำไมไปคะ
เชื่อเราสิจริงไหมเพื่อน
คุยเรื่องสารทุกข์สุขดิบ อย่าไปถามเรื่องพนั้น เดี๋ยวผัวเขาจะเตะเอามือ
ก็ไม่มีผัวไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่มีหลานสาวเรายังเป็นโสดอยู่
เจ้าพี่ โอ้ยทำไมเนี่ยนี่น้องไม่ใช่หลานหึงซะจนหน้ามืดตามัวพูดผิดพูดถูกเลยหรือยังไงฮะ
อ๋อ เป็นน้อง
น้อง
อ๋อเป็นน้องสาว
อ๋อน้อง
ใช่ใช่
เราต้องรบกวนเพื่อนอยู่ที่นี่แล้วก็หลานเราด้วย
นี่
เดี๋ยวเลี้ยงให้เพคะ
เดี๋ยว หลานนี่เป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
ใช่
พอดีเลยในเมื่อเจ้ามาอยู่กับเราที่นี่แล้วเนี่ยมีหลานชายมาเราเองก็มีลูกสาวเหมือนกัน เลี้ยงคู่กัน ตั้งแต่เล็กจนโตเลยหากแม้ว่าโตขึ้นมาเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ให้แต่งงานกันอยู่กินที่เมืองของเราไปเลย
โอ้โห ถ้าอย่างนั้นน่ะเราต้องขอขอบใจมากนะถ้าไม่ได้เพื่อนเนี่ยเราแย่แน่ๆไม่มีที่ไปเดี๋ยวอยู่ที่นี่
ได้
อยู่ไม่นานเราขออยู่สักดงพรท้องฉันก็ไปแล้ว
ไม่ เชื่อ อยู่9 เดือนพอดีเลยเหรอ
เลี้ยง
อ๋อนี่เอางี้เดี๋ยวให้ฝากให้มเหสีของเราเป็นคนเลี้ยง หลานของเพื่อนเอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาลูกสาวเราเนี่ยไปนอนก่อนแล้วพาหลานของเพื่อนไปพักด้วย
ได้เลย
ส่วนเพื่อน เดี๋ยวเราจะให้น้องสาวของเรา พาเที่ยวเล่นรอบเมือง ไอ้นี่ยิ้มเลย ฝากปลาย่างไว้กับแมวแล้วมั้งเนี่ยกูเนี่ย อ่ะนะเดี๋ยวเราจะขอไปพักก่อนทหารทุกคน แยกย้ายกันไปพักได้
ไปพักเถอะอย่าห่วงเลยไม่ต้องห่วง
เชิญเลยองค์หญิง
ไม่ไป
เชิญเสด็จผู้เจ้าค่ะฝ่าบาท
แล้วขอตัวไปพักก่อนนะ
ตะกึกตะกักแล้วมึงอะ
แล้ว กูไปพักแล้วไปโชคดีโชคดี
ไปโชคดีโชคดีแล้วเจอกันนะ
ไม่ไปเที่ยวด้วยกันเหรอ
จะบ้าหรือไร
ปกติก็ไปด้วยกันประจำไม่ไปกูไงวันเนี้ย
ให้กูไปกับมึงประจำมาก่อนนะ
ไปไหนเหรอไปคะ
ไอ้หนูไปนอนลูกไปลูกไป ไม่ต้องร้องลูก
ไอ้นี่คนดีจริง
เสด็จพี่
ๆชื่ออะไรนะ
ชื่อว่าดวงพรไปคะ
เรา
ชื่ออะไรไปคะ
ชื่ออะไร
อธิราช
อธิราชใช่ไหมอนุราช
อนุราช
เจอสาวแล้วสติสตังค์มาอยู่กับเนื้อกับตัว
ไปคะ
เราต้องขอพึ่งเจ้าว่าแต่ยังไม่มีคนรักเหรอ
หม่อมฉันยังไม่มีไปคะแล้วเสด็จพี่ล่ะไปคะหากแม้ว่ามาอยู่ที่นี่นานแล้วคนที่เมืองของเสด็จพี่น่ะจะไม่เป็นห่วงเหรอไปคะ
คนอย่างพี่เนี่ยพูดตรงๆไม่อายใครเขาจะเอาพี่
เหรอไป
ไม่มีหรอกพี่อยู่คนเดียวแผ่นดินก็กลับไม่ได้
หม่อมฉันเชื่อไปคะ
เชื่ออะไรวะ ขออยู่ที่นี่
เดี๋ยว ได้ไปคะแล้วเสด็จพี่บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ไม่เจ็บไม่ปวดหรอกแต่ว่ามันเจ็บใจเฉยๆแต่ดวงพร
เพคะ
อยู่ที่นี่นะถ้าเราอยู่คนเดียวเนี่ยหลานเรามันก็ต้องกินนมใช่ไหมมันต้องมีคนช่วยเลี้ยงดูเราจะรบกวนให้ดวงพรน่ะ เป็นคนเลี้ยงดูหลานเราหรือว่าพูดง่ายๆเป็นแฟนเราเลยได้ไหม
แต่แล้วพูดกับผู้หญิงแบบนี้ทุกคนหรือเปล่าเนี่ย
จ้ะฉันพูดทุกคนเนี่ย
เดี๋ยวผมจะช่วยเองเพคะเสด็จพี่ไม่ต้องเป็นห่วง
ช่วยกันนะ
เพคะ
ไม่มีผัวแน่นะ
แต่พี่เดี๋ยวเพคะ
มา
ฟันสวยนะ
หมดตังค์เลยมัน น้องหน้ามนไม่สนบ้างหรือ
เสียงปรบมือสักครั้งเป็นกำลังใจพี่น้องขอบคุณนะครับ
หนุ่มคนซื่อพูดจริงด้วยใจ รัก หน้ามนจนล้นดวงจิต สุดคิดห้ามใจ รักพี่ บ้างไหม คนดี
พูดมา นั้น
รับรางวัล
จริง บ้างไหม กลัวหลงไหล หลอกได้ หลอกดี รักไม่ทันที่จะนาน ก็มา หน้านี้ คงคิดถึงพี่ ทุกวัน
จอมพรลูกมาเรียก กอดหน่อย ได้ไหม น้องเอียงแก้มมา
พี่คะ
เถิดนาน้องเจ้า
ไม่อายบ้างเหรอ
ไม่อายอายใครอ่ะ
เป็นอย่างไร แล้ว ไม่เอาอายเขา คนอื่น
กอดหน่อย ได้ไหม น้องฟ้า
จริงนะ
จะรักสามวัย ทุกคืน
พูดแล้วนะ
รักจริงไม่หรอก
กลัวพี่คิดเป็นอื่นไม่ยั่งยืนกลัวต้องฝืนน้ำตา
รู้ไหม่เล่าใจเฝ้าเรียกร้อง เดี๋ยวมา
ไปรับรางวัล
หนุ่มตามจ้องหวังปองแก้วตา ขอบคุณครับ
แม้ รักกันไม่นานก็ได้ ไม่ปรารถนา โอ้พี่จ๋า อย่ามา หลอกลวง
น้องหน้ามนไม่สนบ้างหรือ
สนอะไรแล้ว
หนุ่มคนซื่อพูดจริงด้วยใจ รักหน้ามนจนล้นดวงจิต
เพคะ
สุดคิดห้ามใจ รักพี่บ้างไหม คนดี รักบ้างหรือเปล่า
ที่พูดมานั้นจริง เบื้องไหม กลัวหลงไหล หลอกได้ หลอกดี
มันจะให้รางวัล
รักไม่ทันที่จะนานเนินก็เหมือนเมื่อนี้ คงคิดถึงพี่ทุกวัน
จูบหน่อยได้ไหม น้องเอียงแก้มมาเถอะนา
คนเยอะแยะนะ
น้องเจ้า ทำไมเนี่ยจูบไม่ได้หรือไงฮะ
เอ๊ะอย่างไรเล่า ไม่เอาเอ่ยเขา คนอื่น
กอดหน่อย